โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องสุวิทย์ คำสินอีกแล้วนะครับ วันนี้ออกรถเทือกครับ เดี๋ยวเอาถอยหลังเอาของลงก่อนครับ เฝืออยู่บนรถนะครับ โอเคครับ ของลงก่อน ลากลงเลยนะครับ อย่างนี้เลย ไม่รู้ว่ามีใครไปกันยังนะครับ นัดไว้ 2 โมง ถึงหน้างานนะครับ ก็ดันขึ้นนะครับ อึ๊บ โก้ ไอ้โก้ โอเคเสร็จครับโอ้ ลืมสกี นี่ เติมลมยางก็หน่อยครับ ยางหน้าสีจะรั่วๆนะครับ ซึมออกนะครับยางหน้า จบ นี่นะครับข้างเนี่ยยางซึมนะครับซึมออก โอ้ไม่มีลมเลยครับเนี่ย แล้ว30นะครับเติมแล้ว30 โอเค ใช้ได้ครับ น้ำมันมีไหมตัววิ่ง ไปครับ วันนี้เหมือนจะออก4 คันนะครับวันนี้ รูดเสื้ออย่างเดียวนะครับ4 คัน 4 คันไร่ละ100นะครับ20 ไร่20 ไร่2,000คนละ500 บาทครับวันนี้ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันหน้างานเลยครับ ตอนนี้ก็มาถึงหน้างานแล้วครับ หน้างานอยู่ข้างหน้าเนี่ย ไปสองเลย โอ้ อะไรครับเนี่ยโอ้ข้าวครับนี่ โอ้ นี่หน้างานนะครับ นี่โอ้กินหมูนะครับวันนี้ เจ้าของนาเขาตีไว้แล้วนะครับ นาเอียงแทบครับ โอเคจอดตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเตียนแล้วก็น่าจะเละด้วยนะครับ โอ้โทรศัพท์ต้องห่ออย่างดีนะครับ เดี๋ยวโทรหาพี่ครับ โอ้เห็นรหัสผมหมดเลยนะ รับไหม โอ้โหไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอีกแล้ว โอ้ติดแล้ว4 คันนะครับวันนี้ ไม่รู้จะมากันครบหรือเปล่า ไม่รับด้วย ฮัลโหล มายัง
เนี่ยเดี๋ยวไปย้ายเครื่องแป๊บนึงไปแต่เช้านะ
โอ้ โอ้ยังไม่มาอีกอะ
อยู่ไหนอะ
อยู่หนาเนี่ย
ยังไม่ออกจากบ้านเลยตรงนี้
ใคร
มึงอะ
เออแกเปิดกล้องมา
เดี๋ยวกูย้ายเครื่องไปตั้งตรง7 ไร่แป๊บนึง
โอ้โห ไม่น่ามาแต่เช้าเลย
อย่า
จริงไงเนี่ยจะ8 โมงแล้วนะ
เออ กูถึงแป๊บเดียว
โอ้มากัน8 โมงนะครับดู นี่ก็จะ8 โมง 20 นาทีนะครับเนี่ย โอ้เสียระบบเลย เดี๋ยวรถลงรอครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมา เจอกันตอนคนเยอะเลยครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ โอเคครับผมโอ้วันนี้จะไปซื้อล้อเหล็กนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะทำคลิปให้ดูด้วย ไปซื้อล้อเหล็กใหม่นะครับอันนี้ไม่ไหวแล้วโอ้โห แตกครับเจอหน้าดอนครับ หลุดมั่งแตกมั่งแล้วนี่แตกครับ ไม่ไหวไม่คล่องมือคล่องอะไรเลย โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม